5 ขั้นตอนในการวิเคราะห์ธุรกิจเขียน Business Model Canvas ยังไงให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่านอกจากที่ตัว Business Model Canvas เขาจะเป็นเครื่องมือที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมากๆแล้วนะคะ เขายังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพที่กำลังวางแผนกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจอีกด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะ บริษัทขนาดใหญ่เขาก็นำเอา Business Model Canvas ไปใช้ในการปรับปรุง หรือต่อยอดโมเดลธุรกิจแบบเก่าได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้นักการตลาดเนี่ยเขารู้จักแบรนด์ของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นเพราะเขาสามารถที่จะรู้ว่าข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อย หรือมีอะไรที่เขาจะต้องพัฒนาเพื่อทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยต่อยอดในอนาคตได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเขียน Business Model Canvas ยังไงให้ได้ผลดีนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ขั้นตอนในการวิเคราะห์ธุรกิจด้วย Business Model Canvas ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะต้องมาหาก่อนว่าลูกค้าที่เขาสนใจสินค้าของเราเป็นใคร และก็จะต้องพยายามชูจุดขายของเราเนี่ยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเราให้ได้ค่ะ โดยจะมีหัวข้อสำคัญจากตาราง 9 ช่องอยู่ด้วยกัน 2 หัวข้อนะคะ นั่นก็คือ value proposition และ customer segment นั่นเอง และขั้นตอนที่ 2 นะคะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา และก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ให้ลูกค้าคงอยู่กับแบรนด์เราได้อีกยาวนาน ตรงนี้จะมีหัวข้อสำคัญจากตาราง 9 ช่องอยู่ด้วยกัน 1 หัวข้อ นั่นก็คือ customer relationship ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะต้องมาหาช่องทางที่จะส่งมอบคุณค่าของเราเนี่ยให้กับลูกค้าที่อยู่กับเรา ตรงนี้จะมีหัวข้อสำคัญจากตาราง 9 ช่องอยู่ด้วยกัน 1 หัวข้อนะคะ นั่นก็คือ Channel นั่นเอง ขั้นตอนที่ 4 ทีนี้เราจะต้องมาดูแล้วค่ะว่าระบบหลังบ้านของเราเป็นยังไง เราจะต้องจัดการระบบหลังบ้านของเราให้ดี ไม่ว่าจะเป็นคนงานสินค้า หรือว่าภาพรวมธุรกิจของเรา ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีส่วนสำคัญจากตาราง 9 ช่องอยู่ด้วยกัน 3 หัวข้อเลย นั่นก็คือ Key Resource Key Activity และก็ Key Partner ค่ะ และสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 นะคะ เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ ส่วนนี้คือส่วนของเงินเลยค่ะ เราจะต้องวางแผนจัดการเรื่องของการเงินให้ลื่นไหลนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อสำคัญจากตาราง 9 ช่องอยู่ด้วยกัน 2 หัวข้อค่ะ นั่นก็คือจะเป็น Cost Structure แล้วก็จะเป็น Revenue Stream นั่นเองค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนในการเขียน Business Model Canvas ให้ได้ผลดีและให้ได้ผลปังนะคะ จะเห็นว่าวิธีการเขียนเนี่ยไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยใช่ไหมคะ แต่การเขียน Business Model Canvas นะคะมันจะมีข้อควรระวังหรือข้อควรคำนึงอยู่ด้วยกัน 3 ข้อหลักๆ ซึ่งตรงเนี้ยก็พลาดไม่ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เลยค่ะ ก็คือถึงแม้ว่าตัว Business Model Canvas นะคะเขาจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมธุรกิจได้แล้ว แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะใส่รายละเอียดลงไปได้อย่างชัดเจน ข้อที่ 2 ค่ะ คือเวลาเขียน Business Model Canvas นะคะเราควรใส่ใจรายละเอียดในทุกๆช่องเลย มีทั้งหมด 9 ช่อง ก็ควรใส่ใจรายละเอียดทั้งหมด 9 ช่อง เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดในช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ และข้อ 3 เป็นข้อสำคัญมากๆเลยค่ะ เราไม่ควรเขียนโมเดลธุรกิจหลายๆ ธุรกิจลงไปใน Business Model Canvas เพียงแผ่นเดียวเท่านั้นนะคะ เราควรที่จะเขียนแยกกัน ธุรกิจ 1 ก็เขียน 1 แผ่น อีกธุรกิจหนึ่งก็เขียนอีก 1 แผ่น เพื่อป้องกันการสับสนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดข้อเสียมากกว่าข้อดีได้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเขียน Business Model Canvas ยังไงให้ธุรกิจประสบความสำเร็จค่ะ จะเห็นว่ามีเพียงแค่ 5 ขั้นตอนสั้นๆ เท่านั้น และเป็น 5 ขั้นตอนที่เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการเขียนแผนโมเดลธุรกิจหรือ Business Model Canvas นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @eddu หรือว่าสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ